ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ คุณยายนะคะ คุณยายหนดเนาะค่ะเนาะคุณยายหนดเพิ่นกะ
สาธุ
มากราบพระนะคะ
ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ ฝันเห็นน้องเห็นนุ่ง
เสียบ
หลานเคยโตแล้วพ่อตั้มเถอะดอก เพิ่นเลยว่ามาเว้านำยายว่าอั่น ห้อย โตเพิ่นมาได้จังไดโตคือตายแล้วเพิ่นคือมาหาเฮา ยายว่า โตคือตายแล้วโตคือมาหาเฮามาจะไดนี่ว่า น้องชายผู้หนึงก็หัวอยู่ฮิๆอยู่ทางหลังหั่น
ค่ะ
น้องยายนี่ น้องผู้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้น่ะคือตายบางปี63นี่ล่ะปีใหม่เลย ลูกหลาน คอยแล้วว่าห้อย มันมาหาเฮาจังได๋โตคือตายคือมาเว้าให้เฮานั่นนั่นนี่ซั่นดอก
มาแบบสดชื่นบ่คะ
มาโอ้ย มาใส่ชุดเลี้ยงควายอันมานั่นกำมีดหมอกำไม่ผ้าใหญ่มา
ค่ะ ค่ะ
กำเขาก็ปะผ้าน่ะ
ค่ะ
มาดอกมามันไผถูกเลขเพิ่นว่าห้อยเฮาบ่ได้ถือเคยพ่อตั้มหลานเคยแล้วว่ะเพิ่นละว่า ห้อย เราว่าเราอยากกินก้อย เราว่าคนโอ้ยอยากก้อยเด้เพิ่นว่า
ค่ะ ตาหนมบ่อยากก้อย
น้องชายว่าอยากก้อยโยอยากกะพ่อตั้มไปไสผู้อยู่แล้วมันไปธุระว่ะ
ค่ะ
ยายเลยว่าจังซี่มันจักมันไปหยังบ่จักซะดอก
อืม
ยายก็เลยว่าอั่นโอ้ยเพิ่นว่าบ่แม่นเฮาถูกเด้เฮ้ยหักมันหักถูกอยู่ซะดอก อัน ก็บ่ว่าดอกว่างวดนั้นงวดนี้อัน
โอ้คุณยายนี่เว้าให้
ให้น้อง
น้องฟังว่าหลาน
หลานเคยถือ
เคยกับหลานลูกสาวนี่ถูกเลข เจ้าบ่ได้บอกว่าข่อยก็ถูกแม่
ผัดบ่ได้ว่าเฮาก็ได้
เพราะว่าเฮาข่อยถูกอันข่อยก็ถูกเลขคือกันว่าหั่น
เฮาบ่จักเฮามีรู้จักแต่พ่อบักตั้ม
แต่บ่ถูกหลายดอกแอดมินบ่ถูกหลายดอกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อบุญธรรมก็ถูกอยู่ก็บ่ถูกหลายก็บ่พากันถูกหลาย
มันไผถูกมันไผถูกหมอว่ามันเคยมาถาม จ้า
บ่ได้หลายพอได้น้ำชากาแฟนี่ล่ะ
บาดนี้รถว่าจังซี่ลูกเพิ่นคุยกับแม่ห้อยโตจะคือบ่ได้ตายเนาะมาคุยกับเฮาอัน ก็บ่ว่าดอกว่างวดว่าหยังก็บ่ได้เว้าดอกบาดนี้ใส่มันถูกหลายๆบาดนี้ให้มันถูกเป็นแสนเป็นล้านพุ่นเพิ่นว่า
ผู้ใดว่า
หมอนมนี่แหล้วหมอนมเว้า
คุณตาหนมบ่คะ
เพิ่นเว้า
คุณตาหนม
โอ้เพิ่นผู้ตายนี่ล่ะน้องชายผู้ตายบาง63นี่ล่ะ
น้องชาย ค่ะ
โอ้มันถูกในถอนเฮ้ยว่ะ
น้องชายนี่
มันเคยมาเว้ามาหยังตลกตะแลกเราเห็นเว้ากันคือผู้ตายเนี่ยคนคิงเฮาลูก
เพิ่นมานอนอยู่เฮือนเจตังประจำเนาะแม่เนาะเพิ่นมานอนอยู่เฮือนเจตังประจำค่ะท่านผู้ชม
แม่น คุณยายก็
เพิ่นก็เลย
อ้าวคุณยายว่าเฮาหลงงึดแล้วว่าใช่โตมันหยังเฮาคือฝันเห็นน้องชายเฮาคักถึงจะคือเว้าเราคนฟังไผก็บ่สนใจกับยายเนาะไผกับยาเขา ยายเลยว่าเอ้า ตื่นลุกมาลูกมาพอดีบาดนี้
บัดนี้คุณแม่เว้าให้ฟังว่าคุณตาหนมนี่อายุ
70มัน70เด้มันตาย
70 บัดนี้คุณตาพันอายุ เจ้าบอกข่อยเมื่อเช้านี้ว่า
47ดอกผ่านตาย
47แม่นบ่
อายุมัน47ปีมันน่ะ
อายุ 47โอ้เจ้ายังจำแม่นอยู่แม่นบ่นี่คุณยาย
เอาก็จะก็แม่นตัวบ่แม่นแม่นอยู่แล้ว
เจ้าอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
74
อ่ะคุณแม่74น้องชาย 47กลับกันเนาะ
74 เต็มๆจ้ะ
วันนี้น้องยายพูนก็อายุเท่าไหร่
โอ้อันน้องสาวนั่น พาคนตายสองคนนั่นมาซ้ำเดียวกับเฮามาหุ่นน่ะอายุ
โอ้สรุปว่าเจ้านั่น
น้องอันนั้น
ฝันเห็นน้องชายแต่ว่ายายพูนที่เป็นน้องสาวเป็นซักเป็นน้องสาว
พัด น้องสาวอันบ้านนี้รถ
พาคนตายสองคนมาหาอีแม่
อันพามาหาแม่อุ้มเด็กน้อยหมอนั่นหมอพูนนั่นคนเป็นนั่นอุ้มเด็กน้อยผู้หญิง
คนที่ยังบ่ตายนี่อุ้มคนเป็น แล้วก็พาคนที่ตายแล้วนี่มาหายายแม่นบ่
อุ้มเด็กน้อย เอ้ยก็แม่นหั่นแหล้วพามาหายายไปพุ่นบ่มีเลยมันอยู่ที่เฮาเคยอยู่นี่เขาเลยแวะมานี่
ก็เว้าให้ชัดเจนแน่เถาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้อยมาจังได๋จะคือบ่ได้ตายเนาะ พาคนเป็นคนตายมาหาเอื้อยหมอนั่น
ค่ะ
พัดอุ้มเด็กน้อยบัดนี้พัดไม่เอาไปล้างเด็กน้อยไปเพิ่นว่ามาดูถิ่มเด็กน้อยใส่ยาย ก็มีแต่ขี้แท้แล้วนี่ว่ายายว่าโอ้ยกูเมื่อยล้างแล้วล้างก็บ่ออกเฮ้ยเพิ่นว่าให้ตัวไปล้างบัดทั้งนี้ไปล้างก็บ่ออกบัดนี้ ขี้ก็มาติดเฮานำกันนำห้อยเฮาเลยโยนขึ้นให้อีพูดอีนั่นอีพูดก็เลยเอาอีนั่น อีน้อยๆนั่นมันประมาณพอดีน่ารักกว่าผู้หญิง
ค่ะ อันนี้เล่าอีกเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าเล่าไปแล้วรอบหนึ่งก็เลยให้คุณยายเล่าฟังให้เกินๆอีกรอบหนึ่ง
จ้า เฮาเลย
ให้สรุปสั้นๆที่เราเพราะ
มันสิคืออยู่เฮาเลยว่า เฮ้ย บ่เป็นแล้วเด็กน้อยคือมีแต่ขี้ติดแท้ว่าล้างก็บ่ออกได้เฮ้ยว่ะ เฮาก็เลยโยนให้อีพูนอีพูนก็เลยเอา อีพูนก็เลยจับเอาอีน้อยๆนั่น
สาวพูดนี่คือน้องสาวคุณแม่หั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ก็น้องสาว
น้องสาวนี่อุ้มเด็กน้อยมาอุ้มมาเนี่ยมีแต่ขี้ติดเต็มกระโต
เด็กน้อยน่ะไปล้างก็บ่ออกขี้น่ะ
ค่ะ ติดยายพูนคือติดอันเด็กน้อย
เป็ด แล้วติดยายนุชพร้อมติดมาแต่เด็ก
ติดยายพูน
ยายพูนมันบ่ได้ติดอีพูนน่ะขี้ติด
อ๋อมาติดเจ้านี่
มันมาติดแต่เฮาก็
เอาคือสิบ่ติดแล้วแล้วอุ้มมา
บ่ได้ติดบ่ได้ติดอีพูนเฮาเบิ่งแล้ว
เอาในเมื่อเราอุ้มมาเขาคือมาติดเจ้า
บ่นั่นล่ะมันว่ามีแต่ขี้มันบ่ได้ติดมันอีพูนบ่ได้ติด
เอาอุ้มมาเขาบ่ติดเจ้า
บ่มันว่ามัน มีแต่ขี้อีน้อยๆนี่มันว่ามัน เอาไปล้างในตัวมันฮับก็เลยฮับอันนั้นมันไปล้างเนี่ยกูไปล้างก็ยังบ่ออกพูนแถมยังขี้ยังมาติดกูอยู่กันว่าก็โยนคืนให้พูนก็อีพูนก็เอาอีน้อยๆเป็นแต่แบบประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละน้อยๆเป็นแม่หญิง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หากเป็นแม่หญิงอ่ะน้อยๆเฮาเบิ่งคัก
ยายพูนอุ้มเด็กน้อยมาขี่ผัดมาติดเจ้า บัดนี้ผัดพาคนตายมาหาเจ้าว่าน้องสองคนคิดฮอดเจ้า
คิดฮอดเอ้ยสองคน
ว่า หลานเคยถือเลขพร้อม
นั่นล่ะ มันไผถือเลขมันไผถือเลขมันเคยเว้าเคยถาม
บัดนี้ ยายเลยบอกว่าตานุ่มบอกว่าจะให้ถือหลายๆบ่
เพิ่นว่าบาดนี้ใช่มันถือหลายๆเพิ่นว่า
โอ้
ก็เว้าให้พ่อบักตั้มหั่นล่ะสิให้มันถือหลายๆเด้อหมอเพิ่นว่าเพิ่นอยากก้อยเพิ่นผู้ตายนะว่าอยากกินก้อยมันเคยกินก้อยนำหมอนี้
มื้อนี้ก็เลยคุณยายก็เลยมาไหว้ มื้อนี้คุณยายเลยมาจุดธูปแม่นบ่มาจุดธูปสิเอ็นเว้ากับน้องแม่นบ่
มาจุดธูปนี่ล่ะ
สิขอเลขบ่ฮู้จังไดเอาเว้าให้ฟังแหน่
โยกะ ว่าจังซั่นก็แม่นก็ให้ก็มาต้องความฝันความหยังอีกคันสินั่นก็เฮาความ
โอ้สิให้มาต้องความฝัน
ให้มาต้องความฝันเฮาเนาะเฮาสิฝันเห็นเขาอยู่บ่คือจังได
สิให้เป็นโตบ่ฮู้จังใดก็ว่ามาสิบ่
แม่นนั่นล่ะเฮาก็เลยขอ
โอ้ให้มาต้องไหม
เฮาเลยขอมาไหว้มานั่น
อย่ามาเว้าซื่อๆจังซี่บ่
ก็นั่นล่ะเฮาว่าความหมายเฮานั่น
ยายก็เลยอยากให
อยากให้อยากเห็นอยากต้องความฝันคันสิให้ถือเลขไผสิซื้อตัวใดก็อย่าคือไผสิซื้อหน่อยซื้อหลายก็บ่ว่าแต่ว่าเฮาอยากเจอหมอนี้
้น้อง โอ้ อยากให้มาอีก
อยากให้มาอีกก็แม่น
คันสิมาก็ได้
ก็จังซั่นตัวเฮาเลยมาจุด
โอ้มากราบพระก่อนมัน
มากราบอันเจ้าปู่เจ้านี่เพิ่นความหมายแม่นั่น้
โอ ค่ะ กราบพระแล้วก็ขออันโชคลาภกับอันปู่ย่าทาเสด็จแล้วก็
นั่นล่ะก็ให้มาต้องความฝันแหน่
อันมีทาน
จังซี่นะคันจะให้ลูกหลานมีโชคมีลาภก็ได้เฮาว่า
องค์พระศิวลีนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ท้าวเทพสุวรรณนะคะแล้วก็ นางพญานะคะแล้วก็องค์กุมารนะคะท่านผู้ชม
แม่
ที่คุณแม่สิมาขอโชคลาภสำหรับมื้อนี้คุณแม่ว่าคุณแม่สิจุดธูปเสี่ยงทายให้เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภกะ
ก็เลย
ท่านผู้ชมก็รอรับชมนำกันเนาะแม่เนาะ
หามันมีความฝันความหยังมาต้องมาหยังน่ะนะความหมายนั่น
แต่ว่ามื้อนี้สิจุดธูปตัวเลขโชคลาภซะก่อนแม่นบ่คะ
โยก็ จังสั่นตัว
เอาซะนะ
ก็อยากเฮ็ดว่าอยากให้ลูกพาเฮ็ดนี่นะ
คุณแม่กะเพิ่นอยากจุดธูปนะคะแต่ว่าแอดมินก็สิเข้ามานำเพราะว่าคุณยายเฒ่าแล้วย่านไฟไหม้ห้องนะคะท่านผู้ชม
แม่น
ก็เลยสิมาเบิ่งนำเพิ่น
ตานี่มันบ่เห็นหุงตาแม่นี่มันหลุดไปไสก็รู้จักจุดถ้าได้ถูกเทียนอันนี้
แต่ว่าหากนอน
หากมีเฮากราบทุกคืนเฮาอยู่นี่ลูกนี้ก็ได้
ได้ยินบ่เจ้านอนบ่หลับแม่นบ่มื้อนี้จังไดเจ้าต้องจุดธูปหาน้องเจ้าแม่นบ่
อยากเฮ็ดมันฝันคักโอวาท
เอา จังซั่นล่ะเอาไปเจ็ดอันเอ็ด
ก็อยากให้ฝันเฮ็ดก็อยากคือสิต้องความฝันเฮาบ่คือสิจังใดนั่นนะ
ไปสนะไปขอไปจุดธูปขอนี่ไปจุดอัน
เฮาก็อยากว่าจังซั่นล่ะเดี๋ยวนี้
จุดเทียนจุดธูปขอ
มันเฮานอนอยู่นี่ก็เฮาสิว่า
นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินสิจุดหายดอกหญ้าเราบ่เห็นคัก
แม่นตาอย่าว่าบ่เห็นคักเด้มันบ่เห็นหุ่งที่นี่ล่ะแม่นั่นแม่ตาบ่สัตว์
เอาไฟแช็กมา บ่เห็นหงนะคะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นอยากขอน้องแม่นบ่
ตาบ่สัตว์
อยากขออันน้องชายเพิ่นให้มาต้องความฝัน
อยากให้มาตองความฝันแล้วคือสิบอกสิว่าจังไดก็แล้วแต่คือบ่มาตองก็แล้วแต่จังซี่นะมันคือฝันเห็น
ว่า แม่บอกว่าแม่สิจุดธูปเสี่ยงทายมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
คือฝันเห็นคักแท้ซั่นดอก
สิจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็สิขอตัวเลขโชคลาภแม่นบ่แม่
โยก็จังซั่นตัว
ค่ะ
มันฝันจังๆโพดนี่แหล้วพอจังว่าโอ้ยคือฝันเห็นคักแท้ซั่นดอก
อ่ะ เดี๋ยวแอดมินสิจุดธูปให้แม่มองบ่ค่อยเห็นหงนะคะท่านผู้ชมจะให้เพิ่นปักเอาเนาะค่ะเนาะ อันท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ
ตาบ่ดี
อันตอนนี้นะคะท่านผู้ชมกะแอดมินกะกำลังถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าหากมีแฟนคลับนี่โทรมา
ลูก
ขนาดเลยนะคะแต่ว่าขออนุญาตบ่รับสายเด้อคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถ้าฮู้ว่าโทรมาตอนนี้ก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ากำลังอัดคลิปอยู่คุณแม่เพิ่นอยากอันจุดธูปหา น้องเพิ่นนะคะ แล้วก็
ฝัน
เพิ่นกราบแล้วระลึกถึงแล้ว แต่ว่าอันนี้สิมาขอโชคลาภปู่ย่าท่าเสด็จแล้วก็องค์พระศิวลี อยู่สถานที่ แห่งอยู่นี่แหละค่ะปัจจุบันของอันแอดมินนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจุดธูปให้คุณยายก่อน นางพญาแล้วก็ องค์พระศิวลีแล้วก็ท้าวเทพสุวรรณแล้วก็องค์กุมารนะคะแล้วก็ นี่แหละมีเท่านี้แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวจุดธูปให้มันติดก่อน ขอเอา
ยายเราบ่อยากเห็นหูตา
บ่อยากเห็นหงแต่ว่ามื้อนี้ให้อยากจุดเนาะยายเนาะ
แม่นมันบ่สำบายใจอยาก
เดี๋ยวสิปักให้ดอก
อยากเฮ็ดเด้
เอาให้เจ้าอธิษฐานเอาโลดเจ้าอันนั้นน้องเจ้าเจ้าอธิษฐานเอา
ให้มาต้องความฝันเด้อ บ่สิเฮ็ดให้เห็นตัวเลขตัวหยังก็ได้น้องเอ้ยทั้งสองสามนั่นล่ะ คันชายหลานมีโชคมีลาภก็ได้หลานสาวหลานเขยนั่น เห็นคักๆบ่ได้เว้าได้ว่าเอาได้อันนี้เว้าแต่ยายบ่เว้าไปมาล่ำมาลอยได้คันฝันก็คือว่าฝันน่ะนะ ก็โตเจ้าของนี่ก็เป็นห่วงแต่น้องเฮ็ดอย่าค่อยบ่โตบ่ตายบ่มาคือย่างมาหาคักแท้ ว่าจะให้ถือเป็นแสนเป็นล้านให้สมความเว้าอยู่บ่ลูกหลานซื้อตัวใดก็ให้สุขใส่หมุนใส่เด้อน้องเอ้ย อีตนเอื้อยแน่เอื้อยก็ตำหน้าตำหลังแล้วล่ะคู่มือนี่ เบิ่งลูกเบิ่งหลานแท้เข้าไปเอา ให้มาบอกเฮาก็ได้ ว่าตัวนั่นตัวนี้จะให้เขาซื้อ <coughs> มันบ่ตายง่ายดอกก็ได้ก็ได้ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้
บอกเพิ่นแน่คันจุดธูปมื้อนี้ตัวเลขเสี่ยงทายกะ
คือจังมานั่นแท้
ให้มันถือคันแม่ว่าแม่สิจุด
แม่นอีหลี
ธูปตัวเลขก็ได้
คัน ลูกหลานน้องนุ่งซื้อตัวใดก็นั่นได้ให้เพิ่นถือเพิ่นอันนั้นได้ค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชม
เจ้าที่เจ้าทานได้
เอา มาสิปัก
ก็สา ธุ
มาสิปักให้
เอาหน่อย
นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินปักให้แม่ก็เด้อท่านผู้ชม
แม่น สาธุ ไอ้ต้องใดก็ได้ เอาซื้อตัวใดก็ให้สุขใจเด้อหนุ่มเอ้ยฝันเอ้ย โพดว่าฝันเห็นน้องตายนั่นคักฝันเห็นคักคักโอบาด ฝันคักแท้ว่าคือมาคักแท้อยากหยังอยากกินหยังอยากเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดให้แล้วหลานก็มีอยู่อยากซื้ออยากซ่องก็ได้น้องชายก็ได้มีแต่น้องชายหมด อยากกินก้อยกินลาบก็มันก็บ่ยากหลานไผ่ก็ผัดขายอยู่ ยายก็หลงงึดพ่อตายได้จังมาเว้านำคักแท้ ตายแล้วคือมาเว้านำคักแท้ว่าซั่นดอก
จับเอา ระวัง เอาอธิษฐานเอาให้เป็นตัวเลขตัวใดให้เป็นโชคลาภ
เอาเด้อคันที่มี เป็นเลขตัวใดก็ได้ ให้ลูกหลานเบิ่งน้องนุ่งตัวเบิ่งลูกหลานสาวเบิ่งได้ใดก็ได้เสี่ยงเอ้ยให้ตูมาต้องความเว้าความฝันให้มันสมความเว้าว่าให้หลานเขยถืกหลายหลานสาวถืกหลายได้เขาซื้อตัวใดก็ได้สุกใส่หมุนใส่ได้
ให้ถืกอีหลีเถอะ
ห้อยให้ถืกอีหลีได้
ว่าหันก็ถืกอยู่แต่มันบ่ถืกหลาย
แม่น
มันบ่ได้ถืกหลายค่ะท่านผู้ชม
เฮาก็เชื่ออยู่
แม่ก็ฮู้ก็ให้แม่ใส่อยู่แต่ว่าบ่ได้ให้หลายเนาะยาย
แม่น แม่น
ถ้าแม่นถืกเทื่อนี้ก็สิได้พายายไปเที่ยวอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม
ก็แม่นความ แม่นอีหลีเอ้าคันลูกหลานสิซื้อบ่ได้เขาก็บ่มันก็บ่ได้ว่าดอกว่าออกงวดนี้มีแต่ว่าเฮาสิให้เขาถืกได้หลายอยู่ดอกเฮ้ยบาดนี้ว่าซั่น
แม่ก็เฒ่าแล้วล่ะ เอามาปักให้เบิ่งมันสิไหม้มือเจ้าเด้
หลานนั่น
นะคะ
น้องชายนั่นเว้าคัก
เดี๋ยว แอดมินสิปักให้ท่านผู้ชม
เฮาจนว่าเฮ้ย
แม่ เพิ่นก็อยากจุดธูปขอตัวเลขเสี่ยงทายเนาะค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมรอลุ้นไปนำกันนะคะว่าคุณแม่เพิ่นบอกน้องเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นจุดธูปสิได้ออกมาเป็นตัวใดแม่สิเหลียวเห็นบ่เนาะคันเหลียวบ่เห็นก็แอดมินกับท่านผู้ชมเป็นคนเบิ่งเอาเด้อจังบอกคุณยายเพราะคุณยายตาบ่ดีดอก
มันบ่เห็นหยังแล้วคุณยายตาบ่เห็นเลยคุณยายอันนี้ตามัวมืดอ่านหนังสือก็บ่ได้เดี๋ยวนี้จะว่าเห็นน้องสดๆมาเนี่ยหายคือเป็นแนวนี้ว่าซั่นดอก
ไม่คันได้อันถือเลขรางวัลของเขาสิได้เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วเฮาหลังคาเฮือน้เฮามันหัวเนาะยาย
โอ ยสร้างว่า เฮาเลยว่าโธ่สิให้มันถูกหลายๆอยู่ดอกบาดนี่ว่าซั่นน้องชายว่าเออให้เขาถูกหลายๆในท้อนเฮ้ยว่าเอ้าข้อยก็จนว่าเนาะเอ้าอยากโตคือตายแล้วคือมาเว้านำเฮาคักแท้ซั่นดอกก็เลยว่าน้ำน้องเนาะเอาขนคิงเฮาลูก
ขอพรอันปู่ย่า
เป็นจังซั่นเฮาว่า
ขอพรปู่ย่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่อยู่ในสถานะที่นี่นะคะที่แอดมินได้ถ่ายทำก็คือ
สา ธุเด้อค่ะ เจ้าที่เจ้าฐานเด้ อ ให้มาต้องความฝันเด้อ
สถานที่แอดมินนับถือนะคะท่านผู้ชม
แม่น
ก็ถ้าท่านใดนะคะที่ได้เข้ามารับติดตามรับชมคลิปนี้ก็รอ
ก็เคยถือ
ตัวเลขโชคลาภไปนำกันเนาะแม่เนาะ
มาหลายเทื่อแล้วได้อยู่นี่ก็แม่นคุณยายก็เคยถือมาหลายเทื่อแล้วซุมลูกนี่ก็ถือ
เจ้าถือมาจากเทือคุณแม่
หลายเทื่อแล้วปีนี้ 3-4 เทื่อแล้วล่ะเฮ้ย
แต่ว่าอันผู้เป็นลูกเนี่ยบ่ค่อยได้สนใจเรื่องเลขกับแม่เท่าใดนะคะ
ไปนอนอยู่โคราชก็ถือ2เทื่อ
เพราะว่าข้อยบ่ได้สนใจตัวเลขนำ
ก็อยู่บ้านนี่ก็เฮาเทื่อ 10 เทื่อ20เฮาซื้อ
แม่กระดอดอกเพราะว่าอันลงแค่บ่กี่เทื่อ
หาคิวมันก็คิวอยู่น้อยๆเนาะฝันยามฝันหาคิวก็คิวฉันก็บ่ว่าปาน
ว่าแม่แบบเป็นคนมักซื้อเลขแม่นบ่ยาย
ซื้อแม่นอยู่มักอยู่
จนลูกสาวหายเนาะ
แม่น
ส่งเงินมาให้ซื้อแต่เลขเงินบ่เจ้านี่
แม่นรับความจริงซื้ออยู่ลูกเอ้ย้
โอ ซื้อแต่เจ้าเบิ่งว่าเจ้าเห็นเป็นตัวใด
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานเลยแม่บ่เห็นแม่นเอาให้เบิ่งอยู่แม่ก็บ่เห็นตาแม่มันมัว
คุณแม่ก็บ่ค่อยเห็นหงนะคะแต่ว่าก็
บ่ค่อยเห็นได้เห็นว่าบ่เห็นหุงเลย
สิถ่ายแบบใหญ่ๆให้เราเบิ่งเราต้องเห็นเพราะว่ามันโตบักใหญ่แล้วก็มันชัดแฮงแหมมันชัดต้องเห็นแหมมันใหญ่กว่าเบอร์โทรศัพท์เจ้าพุ่น
สาธุเจ้าที่เจ้าฐาน
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเลข6นะคะเลข6หรือว่าเลข9นะคะเป็นตัวเดียวกันนะคะ
สาธุแล้วเป็นตัวใดก็ได้หลาย
บ่แม่นสิออกบ้านเลขที่ อันของเจ้าบ่อยู่บ้านอันใกล้เฮือนตาหนุ่มทางบ้านพุ่น อันนี้มันเป็นเลข6เดี๋ยวเด้อตัวที่สองมันเป็นตัวใดเดี๋ยวรอลุ้นก่อน
เฮาเพิ่นมีบ้านเลขที่บ้านเฮาเด้อยู่พุ่นเฮือนเฮาอยู่พุ่นเฮือนจริงเฮาน่ะ คืออยู่หน่อยตัวเว้าก็ได้
เดี๋ยวจะฟ้าวเว้ามันหลายตัวเดี๋ยวแฟนคลับสิสับสนมันหลายตัวโพด อันนี้อันถ้าเอาตัวเลขธูปก็แล้วกันถ้ายืนยันตัวเลขธูปก่อนเพราะว่าเจ้า คันเจ้าสิบอกน้องขอน้องว่าให้มีตัวเลขโชคลาภกะคันว่าเป็น เลขธูปเสี่ยงทาย
เฮ็ดให้มันลูกหลานให้มันขึ้น คันน้องสินั่นก็เอาเฮ็ดบ่กันนะเสี่ยง
ลองเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะที่เทื่อแรกเนาะยาย
หวายก็แม่นแต่บ่ได้เคยหยังจักเทื่อ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณยายมาขอนะคะเพราะว่าเล่ากะบ่ฮู้ดอกว่า
เอาขอเด้อให้เห็นเด้อ
สิมาจุดธูปจังซี่เราบ่เฮ็ดบ่กล้าเฮ็ดดอกต้องแอดมินอยู่นำนะคะย่านไฟไหม้เฮือนนะคะท่านผู้ชม
ก็แม่นหั่นล่ะเฮ็ดบาปแม่
เฮือนแห่งห่างอยู่เนาะ เฮือนแห่งห่างอยู่
ย่านแต่ไฟไหม้เด้รักษาอยู่นี่ก็ย่านตื่นแต่พัดเผาถ่านว่ามันเฮาบ่จักดังฮอดไฟอยู่หลังบ้านแล้วเฮาย่าน เพราะว่าเฮาอุบัติเหตุมาเทื่อนึงแล้วเฮาก็ลดย่านสั่นดดๆอยู่ บ่ค่อยดังไฟเด้
อ้าวตัวที่สองอุ้ยน่าจะเป็นเลข8แม่ยาย
แน่ก็แล้วแต่โตแล้วหน่อยสาธุเด้อแต่ในลูกหลานเพิ่นเบิ่งโลด หาเขาบ่เขาก็สิเว้าให้ยายเด้อหล่าเด้อ
เบิ่งลุ้นไปนำกันนะคะท่านผู้ชม
สาธุ
68 แน่นอนเลย
มัน สิฝันเห็นน้องอยู่บ่
แต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนว่าบัดนี้นั่น เจ้ากะ เธอเพิ่นมาบอกว่าเป็นตัวเลขที่แน่นอนบ่แน่นอนจังใดก็ลองเบิ่งว่ายายสิฝันเห็นเพิ่นอีกบ่
แม่นเฮาอยากฝันเห็นมันนั่นแหละเดี๋ยวนี้
เจ้าก็เอาตัวเลขนี่ไปเสี่ยงทายเบิ่งว่าตัวเลขนี้มันแม่นบ่หรือตัวใด
เอาถ้าเบิ่งเด้อ
อย่าฟ้าวเว้า
คันบ่คันเฮาฝันต้องน้องชายเฮานั่นเฮาดีใจ
อย่าฟ้าวให้เลขออกมาหมดซะก่อนนี่ เลขยังบ่ออกมาเลย รอลุ้นซะก่อน
เฮาก็อยากเห็นมันอยู่
ให้เลขออกหมดซะก่อน ว่ามันสิเป็นตัวใด
มันสิมาให้เฮาเห็นอยู่บ่ฮึมันสิมาใกล้เฮาบ่บ่มาก็บ่ว่ากัน เฮาหั้นนอนเท่าใดเฮาอธิษฐาน เฮาอยากฝันเห็นมันอีกพุ่นแล้วยินเฮาหากบ่ได้เว้าได้คุยก็ตาม ภายในว่า
เลข8แน่นอนเลย
มันสิมาหาแม่บ่เท่านั้นล่ะน้องชาย
ตัวที่สองนะคะน่าจะเป็นเลข8เป็นเลข8แน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าแม่นว่า
ตาแม่นมันบ่เห็นแล้วบ่เห็นหยังแล้ว
ตัวเลขอันนี้ออกเนาะ ถ้าแม่นว่าตัวเลขอันนี้ออกนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาถือว่าน้องเจ้ามาหาเจ้าบอกเจ้าแล้ว
มาน้อง
รอเบิ่งว่าสิมีตัวที่สามบ่นะคะท่านผู้ชม
เฮาฝันเห็นคักแท้เด้อน้องอันนี้บักอันนี้ มันจะเคยมาเว้าแนวหันนี่เฮ้ยคือมาคักแท้อันนี้ว่า น้องชายผู้นั้นหัวอยู่ฮีฮีอยู่ เบิ่งเอื้อยเว้าหันเว้านี่นะบักหนูหัวอยู่แคกๆอยู่ ถือกระเป๋าบักพันกระเป๋านั่นก็ยังรู้จักอยู่กระเป๋ามันน่ะ มันได้มาแต่บวชพุ่น เฮ้ยพอจะเห็นอีพูนได้ยินี่ จะได้นั่นให้อีพูนฟังอยู่เดี๋ยวนี้ คือจักมาหาคักแท้บักหนุ่มก็กำผ้าตู้บักหนุ่มก็ได้ กำมีดทางบุปะมีดดวงใหญ่ๆมันจักมันไผเอา ใส่สุดเลี้ยงควายนั่นล่ะมาเฮ้ยพุ่นไปเว้าให้เฮาอยู่พุ่น หักนู่นนี่ก็ไปเว้าเฮาอยู่หลังบ้านพุ่น หลังบ้านห่มบนตะแคพุ่น ไปนั่งนำเฮาอยู่พุ่นอีพูนกันเทิงว่าพัน
ไปนั่งอยู่หลังบ้าน
น้อยก็ตะแคพุ่นแล้วก็มันมาอยู่เขามานั่นนี่ล่ะเฮาเลยเฮาชวนออกไปพุ่น
ไปอยู่โฮม อยู่โฮมต้นลิ้นจี่บ่ที่แรกเขาย่างมาในเฮือนบ่
ไอ้ก็ย่างมาเขามานี่แล้วจังเห็นเฮาก็อีพูนว่าเอิ้น ไอ้โน่นไอ้นี่ สิโตมาหยังคือสร้างเป็นแท้นี่ ตายแล้วตัวคือมาหาเฮานี่อีพูนบักหนุ่มยังมาหามึงอีพูนว่า บักหนุ่มก็บักพันยังมาหามึง อีพูนมีแต่มึงมันเว้านำกันน่ะ กูนั้นอุ้มเด็กน้อยนี่มาเนาะไปล้างแน่มึงขี้เต็มกูนึงเดี๋ยวนี้ ติดมันอีพูนขี้ก็ติดดึงซื่อครึ่งในเชออีน้อยๆนั่นแถมก็มาติดกันอีกอีพูนเอาไปล้างแน่เนี่ยเอาไปล้างมันบอกพูนเอาก็โยนอีน้อยนะอีพูนอีพูนก็หาเป่า เป็นตะแพงอีน้อยๆไม่หญิง
เลขมันมีสองตัวหรือสามตัวก็บ่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนยาย ตอนนี้มีอยู่สองตัวมีเลขหกกับเลขแปด
โอ้
เดี๋ยวรอเบิ่งอีกตัวหนึ่งซะก่อน ถ้ามันได้ตัวเลขแล้วเจ้าจังไปถามเบิ่งน้องเจ้าว่า มันแม่นตัวนี้บ่หรือเป็นตัวใดสินะ
ขอน
จังไปเว้านำเพิ่นอย่าฟ้าวมันยังบ่ทันได้ได้อยู่ตัวที่สามถามเบิ่งก่อน มันสิให้สองตัวหรือสามตัวคือบ่รู้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
มันสิมาหาเฮาสิบ่เจ้าว่าเฮาก็อธิษฐานอยู่ซุมื้อเด้เฮากราบหม้องนอนเฮา ให้โตมาหากันเด้อ แม่เพิ่นคิดว่าคันเลขสิออกตัวนั้นตัวนี้เฮือกันซื้อตัวนั้นตัวนี้ก็ให้แม่ถึกแม่ว่า มันบ่ได้บอกว่าตัวหันบ่ได้บอกตัวเลขตัวหยังดอก แต่ดอกความหมายนั่น
ตัวสุดท้ายเนี่ยบ่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันบ่เห็นเนาะ
น่ะ
น่าจะเป็น
มันเป็นอะไรน้อย
น่าจะเป็นแค่สองตัว
สองตัวก็ยังดีอยู่ได้หนู
มี
แม่ว่า
อันมันเป็นอีหยังนี่63หรือ68นี่ล่ะ มันบ่ชัดนะคะท่านผู้ชม
น้อยหมอดอยู่บ่น้อย
เดี๋ยวจะฟ้าว63หรือ68นี่ล่ะ
แม่ก็กราบเพิ่นเถอะเด้อคู่มื้อคู่มื้อเด้อแม่จังนอนสาธุ ให้มานึกมาฝันเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์มาตองเด้อที่มาบอกเป็นโตก็แห่งสาธุแล้วจะได้บอกลูกบอกหลาน ฝันได้สิ่งได้ของก็สิบอกลูกบอกหลานเมื่อบ่ฝันก็บ่ฝันได้
เอาสรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมก็คือเป็น
บ่ฝันก็คือบ่เว้า
ไม่63ก็68นี่แหละเอาอาจจะเป็นเลข8หรือเลข3ตัวที่2นี่บ่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
เอามันสิเป็นจั่งใดก็ได้เออ
เอานี่นะคะท่านผู้ชม สรุปนะคะแอดมินเห็นเป็น63หรือว่า68นี่แหละ เอาท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคุณยายเสียงไทายนะคะตัวเลขนะคะ ก็ถือว่า ได้ตัวเลขมา68หรือ63นี่แหละเพราะว่าเลขตัวที่2มันบ่ชัดเจนนะคุณยาย ค่ะมักอยู่บ่ตัวนี้เอาถามก่อน
เฮาบ่เห็นหงเลย
เออนั่นแล้ว68ก็63เลขนะลูกเบิ่งให้แล้ว
ก็งามอยู่หน่อย
เจ้ามักบ่
โยก็มักอยู่นั่นล่ะทางมักลูกเอ้ย
มักบ่ตัวนี้
เออ
เอามักบ่มักก็คือตัวนี้จะจุดธูปไอออกมามันเป็นตัวเลขตัวนี้แล้ว
เอา เออ
เนาะ
สิซื้อเบิ่งอยู่แม่ก็ได้ลูก